สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงก็จะพามาทำความสะอาดบลูเบอร์รี่นะคะ ทุกคนนี่จ้าบลูเบอร์รี่ที่หนิงเก็บมานะคะ รอบนี้หนิงก็ได้มา10ถัง ก็อีกหน่อยๆนะคะ ทุกคนนี่จ้าเดี๋ยวหนิงจะพามาทำความสะอาดนะคะ นี่ก่อนอื่นเราก็จะใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะ ทุกคน แล้วหนิงก็จะใส่ถุงมือนะคะ นี่จ้าแล้วก็ นี่จ้าก็จะเป็นตะกร้านะคะ ตะกร้าที่จะร่อนผลไม้นะคะ ทุกคนนี่จ้า เดี๋ยวหนิงพาดูนะคะว่าวิธีการทำความสะอาดนี่ทำยังไงนะคะบลูเบอร์รี่ก็ทำยากอยู่นะคะ ทุกคนไปดูกันจ้า โน่นนะคะ ทุกคนข้างหลังหนิงก็จะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะนี่บลูเบอร์รี่ที่หนิงเก็บมานะคะ นี่จ้า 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 ก็10ถังนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงพาดูจ้าทุกคน นี่จ้าทุกคนเราก็เอาผลไม้เทนะคะ ทุกคน เทใส่ตะกร้านะคะ วิธีการ อันนี้ เราก็ร่อนเอาขยะออกนะคะ ทุกคนนี่จ้า นี่เนาะ นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราก็เลือกเอาแต่ผลไม้นะคะ ลูกแตกลูกเหี่ยวเอาออกนะคะ ทุกคนนี่จ้ะโอ้ยนั่น มีขวัญกระเด็ดออกด้วยจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ ก็จะเลือกแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ช่วงนี้ผลไม้เขาจะไอ้นี่นะคะ ผลไม้จะรุดขวนจ้ะพี่น้องช่วงนี้ก็จะเฮ็ดง่ายแน่จ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะเศษ ขยะของเขาก็จะมีเศษ ไอ้นี่นะคะ ก็คือจะมี ถ้าเป็นลูกเขียวๆนี่จะเป็น ลูก red berry นะคะนี่ red berry เขาก็จะติดมาด้วยนะคะนี่ นี่จ้ะเราก็เลือกนะคะ ทุกคนเลือก เศษใบไม้เศษไม้เศษอะไรเลือกออกนะคะนี่ นี่เก็บออกนะคะ เราก็จะเลือกเอาแค่ลูกบลูเบอร์รี่นะคะ ทุกคนนี่ ถามว่า ขั้นตอนทำความสะอาดมันก็ใช้เวลาอยู่นะคะ ทุกคนนี่การทำบลูเบอร์รี่ การทำบลูเบอร์รี่มันต้องใช้ความชำนาญนะคะ ประสบการณ์ความชำนาญนะคะ จะสอนเราได้ดีกับทุกอย่างนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในป่า ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดบลูเบอร์รี่นะคะ ประสบการณ์จะสอนเรา เราจะเรียนรู้จาก ประสบการณ์ทุกอย่างนะคะว่า อะไรมันจะง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่ลูก red berry นะคะ ทุกคนเราก็เก็บออกนะคะ นี่ ลูกเน่า นี่นะคะ ถ้าเราเก็บมาแบบ เราเก็บเอาแต่ลูกมันนะคะ ทุกคนเวลาเก็บนิ้งก็จะนั่งเก็บเอาแต่ลูกมันนะคะ จะพยายามไม่เอาขยะมาเยอะนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ มันจะง่ายกับการที่เราทำความสะอาดนะคะ นี่ เก็บปีแรกๆนะคะ มีแต่ขยะนะคะ เต็มถังนะคะ สำหรับหนิงนะคะ ก็ปี2ปี3มาเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนี่เราก็จะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ในการเก็บผลไม้ ในการทำทุกอย่างนะคะ คือเราจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆตลอดเวลานะคะ นี่จ้าสะอาดแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็ไม่ได้ยากนะคะ นี่มีควันก็เอาออกนะคะนี่ ประสบการณ์จะสอนเราได้ดีนะคะ ก็คือ เราก็จะเก่งขึ้นนะคะ เก่งขึ้นเก่งขึ้นกับประสบการณ์ของเรานะคะ ยิ่งเก็บหลายปียิ่งชำนาญยิ่งง่ายนะคะ ทุกคน นี่ มันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่จ้าทุกคนก็จะสะอาดแล้วนะคะ นี่ พอสะอาดแล้วเราก็เอามาเทใส่ถังนะคะ ทุกคนนี่ นี่จ้า เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่จ้ะเก็บมาก็จะมีเศษมีอะไรนะคะ ร่อน นี่เศษใบไม้เศษอะไร นี่นะคะ เราก็เลือกไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งวันนะคะ นี่หนิงเก็บมา10ถัง คอยดูว่าหนิงจะได้ขายกี่ถัง หนิงเก็บมาเต็มนะคะ เต็มแบบว่าได้ถังต่อถังเลยนะคะ น่าจะได้9ถังอยู่นะคะ สเปรย์น่าจะถังหนึ่งพอนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนขายนะคะ ว่าหนิงจะได้กี่ถัง นี่จ้าทุกคนป่าฟินแลนด์เขาบอกว่าหน้าร้อนมาคือ สนุกมากนะคะทุกคน ฟินแลนด์มีแต่ป่ามีแต่บลูเบอรี่ป่าฟินแลนด์นะคะข้างล่างต้นสนนะคะก็จะมีแต่ต้นบลูเบอรี่นะคะทุกคน ต้นบลูเบอรี่ต้น เรดเบอรี่นะคะ แล้วก็ต้นหญ้าต่างๆนะคะแล้วก็มีเห็ดนะคะ ถ้าฝนตกก็จะมีเห็ด คือธรรมชาตินะคะก็คือของธรรมชาติของในป่าหมดเลยนะคะ ซึ่งไม่มีใครปลูกนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบ ไม่มีใครปลูกจะเป็นแบบของในป่าธรรมชาตินะคะ แล้วฟินแลนด์ก็จะมีป่าเยอะมากนะคะทุกคนแล้ว พวกเห็ดพวกบลูเบอรี่พวกผลไม้เขาออกเยอะนะคะนี่ คือเขาออกมาเยอะแล้วมันร่วงทิ้งเฉยๆนะคะทุกคนเขาก็เลยแบบว่า อยากให้มีคนไปเก็บนะคะแต่ถามว่าฝรั่งเขาไปเก็บไหมมันปวดหลังปวดเอวจ้ะเขาก็เลยไม่ค่อยไปเก็บนะคะ เราคนไทยทำได้นะคะเราก็ทำนะคะ ถามว่ามันหนักมากไหม สำหรับหนิงหนิงก็ทำได้เนาะ ถามว่ามันก็อาจจะทำไม่ได้สำหรับทุกคนนะคะเพราะว่ามันก็เป็นงานที่ ค่อนข้างจะเหนื่อยจะหนัก อยู่นะคะ เป็นงานหนักเลยแหละเอาพูดง่ายๆนะคะเหมือนเกี่ยวข้าวดำนาบ้านเราเลยนะคะ แต่สำหรับหนิงก็คือหนิงทำได้นะคะหนิงก็เลยทำนะคะและอีกอย่างหนึ่งหนิงเจอป่านะคะ ป่าหนิงแต่ละป่าก็เหมือนทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าป่าหนิงแต่ละป่า คือหนิงเจอป่าผลไม้มันดกนะคะหนิงก็เลยเก็บนะคะถ้ามันไม่ดกต้องเดินหาทั้งวันหนิงก็คงจะไม่เก็บเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่ามันไม่คุ้มนะคะ นี่ คือเราทำอะไรนะคะเราถ้าไม่คุ้มเราก็จะไม่ทำนะคะถ้าคุ้มถ้าเหนื่อยแล้วมันคุ้มเราก็ทำนะคะนี่จ้ะ ถามว่าสำหรับหนิงมันเหนื่อยไหมมันก็ไม่ได้เหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าป่าเราผลไม้มันเยอะอยู่แล้วนะคะมันคิดดูว่าหนิงเก็บได้วันละเป็น10ถังนะคะทุกคน ก็คือเหมือนกับว่าผลไม้มันมีเยอะอยู่แล้วนะคะเพราะว่าหนิงรู้ป่านะคะหนิงก็เลยทำนะคะทุกคน ถ้าให้ไปหิ้วเก็บวันละ 2-3 ถังนี่หนิงคงจะไม่ทำนะคะทุกคนก็คือ มันหาผลไม้ยากขนาดนั้นหนิงก็คงจะไม่ทำนะคะเพราะว่ามันไม่คุ้มนะคะ นี่จ้ะ มาอยู่ฟินแลนด์นะคะ ถ้าคนชอบป่านะคะ เรียนรู้ของในป่านะคะ คือ ขอบอกว่าหน้าร้อนมาสนุกมาก จะอยากไปแต่ป่านะคะทุกคน นี่ นี่จ้ะก็ จะอยากเข้าแต่ป่าเหมือนหนิงเลยนะคะ ก็คือป่าเขาก็จะเป็นเงินทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนถ้าใคร ขยันนะคะ ถ้าขยันถ้า อยากหาเงินนะคะ ทุกคน ป่าบ้านเขาก็จะมีผลไม้นะคะ ราสเบอร์รี่ป่าก็มี แล้วก็จะมีบลูเบอร์รี่ จะได้เก็บบลูเบอร์รี่ก่อนนะคะ ทุกคนอันดับแรกแล้วทีนี้ ต่อไปก็จะเป็นเรดเบอร์รี่นะคะ เราก็จะได้เก็บเรดเบอร์รี่นะคะ ทุกคน พอเก็บเรดเบอร์รี่เสร็จเราก็จะได้เก็บ แคนเบอร์รี่นะคะ ทุกคนนี่ เก็บแคนเบอร์รี่เก็บเห็ดนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าไม่มีเวลาว่างเลยนะคะ ทุกคนก็คือ ผลไม้เขาก็ออกนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเหี่ยวนะคะ ทุกคนเราก็ต้อง รีบนะคะ มีราสเบอร์รี่แคนเบอร์รี่ราสเบอร์รี่นี่หนิงไม่เคยได้เก็บเลยนะคะ ไม่เคยได้เก็บขายนะคะ แต่ว่าหนิงเก็บมากินนะคะ เพราะว่าราสเบอร์รี่เขาจะออกพร้อมกันเลยกับพวกผลไม้บลูเบอร์รี่ กับเรดเบอร์รี่นะคะ ก็คือหนิงก็จะไม่มีเวลานะคะ ทุกคนที่จะได้เก็บราสเบอร์รี่ป่านะคะ แต่ว่าหนิงก็จะได้เก็บมากินนะคะ แต่ว่าก็คือ มันไม่มีเวลามากพอที่จะไปเก็บมาขายนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ เอาจริงๆก็คือเราไม่มีเวลานะคะ คือการเก็บบลูเบอร์รี่นี่เราต้องมีเวลาแบบเต็มที่ให้เขาด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าหนิงเก็บขายสดๆนะคะ หนิงไม่ได้เก็บมาค้างนะคะ ก็คือเราต้องมีเวลาให้เขาเต็มร้อยเลยนะคะ นี่ หนิงก็ง่ายอยู่นะคะ เพราะว่าสามีก็ เขาก็อันนี้นะคะ นี่จ้ะ ก็จะสะอาดนะคะ นี่ จ้ะก็ใส่ถังนะคะทุกคน เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่จ้าสำหรับหนิงนะคะสำหรับหนิงนะคะ ก็คือ สามีเขาก็ไม่ได้บอกให้หนิงไปเก็บนะคะ ทุกคนสามีก็แบบว่าไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรให้ไปเก็บนะคะสำหรับหนิงหนิงชอบหนิงเข้าป่าเองนะคะ คือหนิงอยากเก็บเองหนิงเข้าป่าเองนะคะ ซึ่งสามีเขาก็ เขาก็เป็นคนที่สนับสนุนในสิ่งที่เราชอบนะคะทุกคนนี่ก็คือ ในเมื่อเราชอบสิ่งนี้เขาก็ไม่ได้ห้ามนะคะเขาก็ให้ไปเก็บนะคะแต่สามีหนิงเขาก็จะเป็นคนที่ ดูแลบ้านทำความสะอาดบ้านอะไรอยู่แล้วนะคะก็คือทำกับข้าวคือเขาชอบนะคะ ถ้าเขาอยู่บ้านเวลาหนิงเข้าป่าอย่างนี้นะคะสามีก็จะ ทำกับข้าวรอ จะคือ ดูแลบ้านดูแลอะไรทุกอย่างนะคะหนิงก็จะมีหน้าที่ทำบลูเบอร์รี่อย่างเดียวเลยนะคะ ถ้า ทำกับข้าวดูแลบ้านทำความสะอาดบ้านทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านก็คือสามีก็คือทำนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเห็นเราทำงานเหนื่อยแล้วเขาก็จะให้เราทำเกี่ยวกับบลูเบอร์รี่เต็มที่เลยนะคะทุกคนหนิงก็เลยได้มี เวลาที่จะทำกับบลูเบอร์รี่คือเต็มร้อยเลยนะคะทุกคน นี่จากการทำบลูเบอร์รี่มันต้องมีเวลาให้เขาเต็มร้อยเลยนะคะ ซึ่งสามีหนิงอยู่เขาก็จะ support ทุกอย่างนะคะเขาก็จะ ทำกับข้าวให้กินเก็บถ้วยเก็บชามล้างจานอย่างนี้นะคะทุกคน เก็บถ้วยจานใส่เครื่องใส่อะไรคือเขาทำเองหมดนะคะหนิงชอบตรงที่ว่า สามีหนิงเขาเป็นคนที่แบบว่า เขาสนับสนุนในสิ่งที่เรามีความสุขนะคะทุกคน คือการเข้าป่านี่คือสามีหนิงไม่ได้ให้แบบว่าเธอต้องเข้าป่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะทุกคนคือหนิงอยากเข้าเองนะคะ หนิงอยากเข้าเองหนิงอยากเก็บเองหนิงชอบเองนะคะทุกคน เขาก็เลยสนับสนุนในสิ่งที่เราชอบนะคะทุกคน นี่จ้า คือในบางทีนะคะสำหรับหนิงนะคะมันก็เป็นความสบายใจนะคะเพราะว่า สามีเขาก็ชอบในสิ่งที่เขาก็แบบว่ายังไงล่ะ สนับสนุนในสิ่งที่เราชอบนะคะ ก็คือเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรเรานะคะ นี่จ้า เป็นงานหนักนะคะแต่หนิงก็ทำได้นะคะทุกคน นี่ มันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนนะคะเพราะว่ามันเป็นงานหนักปวดหลังปวดเอวจริงๆนะคะทุกคนแต่สำหรับหนิงหนิงก็ไม่ปวดมากนะคะทุกคนถามว่าปวดหลังไหม สำหรับหนิงหนิงมันก็ไม่ได้ปวดมากนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนิงนั่งเก็บเอานะคะหนิงนั่งเก็บเอาหนิงคานเก็บเอานะคะทุกคนหนิงก็ มันก็จะมีเป็นบางช่วงที่ว่าต้นสูงๆเราก็จะได้ยืนเก็บอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนสำหรับหนิงหนิงก็ตัวเล็กนะคะ อาจจะเป็นเพราะเราตัวเล็กนะคะทุกคนแล้วมันทำให้แบบว่าเรานั่งเก็บได้นะคะ มันก็เลยไม่ได้เหนื่อยมากไม่ได้ปวดเอวอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน หรือว่าหนิงชินหรือเปล่าหนิงก็ไม่รู้นะคะ นี่จ้ะ แต่ถ้าเราไปก้ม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 ทั้งวันน่ะปวดเอวจริงๆนะคะแต่ถ้าเรานั่งเก็บ มันไม่เหนื่อยเลยนะคะทุกคน ยิ่งผลไม้ดกๆนะคะนั่งเก็บไปเรื่อยๆนะคะนั่งไปเรื่อยๆนี่มันไม่ได้เหนื่อยเลยนะคะ คือแป๊บเดียวก็จะได้เต็มถังแป๊บเดียวก็จะได้เต็มถังนะคะถ้าป่าหนิงเก็บนะคะ นี่จ้า นี่นะคะเราก็จะเลือกแบบนี้นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวหนิงจะพาดูนะคะว่าหนิงจะได้ขายกี่ถังนะคะ ไปดูตอนท้ายกันจ้านี่จ้าทุกคนเราทำความสะอาดแล้วเราก็มาใส่ถังนะคะนี่ เราก็จะใส่ถังจนเต็มนั่นแหละจ้าเดี๋ยวหนิงพาดูอีกนะคะนี่จ้าทุกคนเวลาเราทำความสะอาดเสร็จนะคะเราก็จะมาเท ใส่ถังนะคะนี่ ขอบอกเลยว่าสวยๆนะคะ นี่นะคะ เทเสร็จแล้วถังนะคะทุกคนนี่จ้า นี่จ้าสวยๆจ้ารอดูนะคะว่าเราจะได้กี่ถังนะคะทุกคนชมกันจ้านี่จ้าพี่น้องหนิงก็ทำความสะอาดจะได้เต็มถังแล้วนะคะนี่ เวลาโอ้ยล่วง เวลาอันนี้เราก็มาเทใส่ถังนะคะนี่โอ้ยหนิงก็เทไม่ถนัดนะคะทุกคนนี่ นี่นะคะ เทไปจ้าหนิง ทำความสะอาดเยอะนะคะก็เลยแบบ นี่นะคะ นี่จ้า มีเศษมีอะไรเราก็เก็บออกนะคะทุกคนนี่ นี่จ้า เดี๋ยวไปชมกันนะคะ นี่จ้าทุกคนนี่นะคะวันนี้หนิงก็ขาย9ถังนะคะ ตอนนี้ก็ลูกค้าจะมารับก่อนนะคะหนิงก็เปิดร้านนะคะทุกคนเปิดร้านเพราะว่าลูกค้าจะมารับก่อนนะคะ นี่จ้า วันนี้หนิงขาย9ถังนะคะแต่ว่าอยู่ตรงนี้ก็8ถังนะคะทุกคนนี่จ้า อยู่ตรงนี้8ถังนะคะแล้วหนิงก็ทำความสะอาดอยู่นะคะ นี่ถังหนึ่งนะคะทำความสะอาดเพิ่มนะคะถังหนึ่งนี่จ้ะ ถังนี้เขาก็จะมารับ ตอนทุ่มหนึ่งนะคะทุกคนนี่จ้ะหนิงก็ทำความสะอาดอยู่นะคะ นี่นะคะตอนนี้ก็ลูกค้าจะมารับตอน5 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าจะมารับ5 โมงเย็นแล้วก็ถังสุดท้ายนี้ลูกค้าจะมารับทุ่มหนึ่งนะคะทุกคนหนิงก็ ทำความสะอาดนะคะรอนะคะ นี่จ้านี่ก็จะเป็นถังที่9นะคะทุกคนถังที่9ก็ ยังไม่เสร็จนะคะหนิงก็เปิดร้านนะคะ นี่จ้าหนิงก็ถ่ายให้ดูก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าลูกค้ามารับแล้วมันก็จะไม่มีให้ดูนะคะทุกคน นี่จ้าหนิงก็ขายอยู่ที่บ้านนะคะทุกคนลูกค้ามารับเองนะคะ นี่จ้า วันนี้ก็ขาย9ถังนะคะหนิงเก็บมา10ถังกว่าๆนะคะก็ได้ขาย9ถังนะคะทุกคนนี่ขอบอกว่าบลูเบอร์รี่สวยๆนะคะนี่จ้า เดี๋ยวลูกค้ามารับนะคะนี่เปิดร้านจ้าเปิดร้านนะคะ รอลูกค้านะคะทุกคน หนิงก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมมาติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า เจอกันคลิปใหม่จ้า Thank you for watching. See you next video.